ได้หยังกินแลงละคูบา
ตำบักหุ่งละพ่อตู้ เบิ่งเด้นี่
ตำบักหุ่งกินแลงพี่น้อง แซ่บๆ ครกเกาหลี สากไทย
แซ่บปะ
ฟังแต่เสียงขวดโคกเลย แต่แซ่บขนาด
หอมปลาแดก
กับอีปูนาครับ มาเด้อครับผม กินข้าวแลงนำกันครับ แกงเผ็ด ทอดปีกไก่ครับ ผลไม้กะบลูเบอร์รี่น้อยครับ ปูนา นาเพิ่น ซิมครับซิม
ซดน้ำนำ